ฮัลโหลทุกคน สวัสดีค่ะ วันนี้พลอยมีรถมาอัปเดตราคาส่วนลดกันสูงสุดถึง 90,000 บาทเลยนะคะ ใครเห็นคลิปนี้ก่อนนะคะ มีสิทธิ์ก่อนเลยนะ วันนี้จัดส่วนลดนะคะ Toyota Corolla Altis 1.6G นะคะ คันนี้เป็นรถปี 2019 เพื่อนคะตอนนี้ค่ะ ส่วนลดนะคะสูงสุดถึง 90,000 บาท วันนี้ผ่อนเบาๆเพียง 6,900 เท่านั้นนะคะ ใครที่ตามหารถนะคะ ที่จะเอาไปแบบหาเงินได้นะคะ คันนี้ก็เป็น Toyota Corolla Altis นะคะ หลายๆ คนเอาไปขับโบ๊บ้าง ขับแก๊ปบ้างนะคะ นี่ก็แนะนำเลยนะสำหรับใครที่อยากได้รถนะคะ ที่เขาหาค่างวดผ่อนให้ตัวเองได้แนะนำเลยรุ่นนี้เลยนะคะ มาคันเดียวนะ กับส่วนลดสูงสุดถึง 90,000 บาทค่ะ เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักคันนี้กันเลยดีกว่าค่ะสำหรับรุ่นนี้นะคะก็เป็นรุ่นยอดนิยมเลยทุกคนนะคะสำหรับ Toyota Corolla Altis 1.6G นะคะ เป็นรุ่นตัวท็อป G เลย กระจังหน้านะคะได้เท่ๆแบบนี้เลยนะคะ ได้ชุดไฟ Daylight มาให้ด้วยนะคะ เครื่องยนต์ 1.6 นะคะ ได้ในส่วนของล้ออัลลอยนะคะ เป็นล้อเดิมของเขาเลยค่ะ ยางคุณภาพดี Bridgestone ค่ะ เป็นยางขอบ 16 นะคะ กระจกด้านข้างปรับพับไฟฟ้าค่ะ ได้ไฟเลี้ยวที่ปลายกระจกมาให้ด้วยค่ะ มือจับนะคะ มีเดอร์ไลเซนโครเมียมมาให้นะคะ กันศาสตร์ Used for New Altis ตรงรุ่นเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันที่มุมนี้บ้างค่ะ นี่คือรถนะคะที่ดีไซน์มาเพื่อแบบให้ทุกคนนะคะได้เนาะเข้าใจกันแล้วก็เข้าถึงกันได้ทุกรุ่นนะคะ ทุกสมัยเลยนะคะ นี่เป็นปี 19 นะคะ นี่นะคะ Corolla Altis นะคะ 1.6G นะคะ มีเซ็นเซอร์ด้านหลังมาให้ด้วย กล้องหลังก็มีมาให้ครบค่ะสำหรับภายในห้องสัมภาระนะคะ ก็กว้างจุใจเลยนะคะ เดี๋ยวพอให้ดูกัน ด้านหลังห้องสัมภาระนะคะ ใส่ของสัมภาระได้เยอะ นี่จ้ะนะคะ ภายในรถคือกลิ่นใหม่มากทุกคนคือสะอาดสุดๆเลยนะคะ ให้ดูนะ รถที่ไม่เคยชนหนักเปลี่ยนเครื่องจมน้ำนะคะ นี่คือรถที่เราตั้งใจคัดมาให้ ด้านล่างนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่แม่แรงยางอะไหล่นะคะ ไว้ให้แบบนี้เลยนะคะ นี่คือรถเดิมๆเลยนะสำหรับใครที่ตามหาอยู่นะคะ ดูได้นะคะ นี่น็อตเดิม ตะเข็บเดิมนะคะ เม็ดอาร์คเดิมด้วยเช่นกันค่ะ เครื่องเดิมนะคะ ทุกอย่างคือเราเช็คมาให้หมดแล้วนะคะว่าเป็นรถที่ไม่เคยชนหนักเปลี่ยนเครื่องจมน้ำค่ะ เดิมๆพร้อมใช้งานค่ะ ภายในนะคะได้ชุดเบาะนะคะ เป็นโทนสีเบจสวยๆเลย เพื่อนๆว่าสวยไหมดูสิ เบาะสีเบจนะคะ ดูสบายตานะคะทำให้รถดู luxury ไปอีกนะคะ นี่ด้านหลังนะ ตรงนี้นะคะที่นั่งด้านหลังมีช่องเสียบสาย USB ให้ 2 ช่องเลยนะจ๊ะ เพดานสะอาดโปร่งโล่งสบายมากๆเลยนะคะป่ะเดี๋ยวเรามาดูกันสำหรับที่นั่งคนขับกันค่ะ นี่นะคะได้ชุดเบาะนะคะสวยๆเลย เป็นเบาะหนังสีเบจนะ สวยมากได้พวงมาลัยนะคะที่เป็นถุงลมนิรภัย SRS นะคะมาให้ด้วยนะคะ นี่นะคะปรับเสียงขึ้นเสียงลงได้นะคะรถปี 19 วิ่งไปแสนนิดๆถือว่าปกติเลยทุกคนนะคะตรงกลางนะคะได้ช่องเสียบแผ่น CD นะคะ AUX USB ให้ครบเลย สวยจังทุกคนนะคะปรับราคาให้แล้วนะคะให้ผ่อนกันได้สบายนะคะตรงกลางไม่เน้นจอนะแต่เน้นกดปุ่มด้านข้างเพราะว่าใช้งานง่ายๆไม่ซับซ้อนนะคะนี่พลาสติกยังไม่ได้แกะเลยสวยมากๆมีกระจกในตัวด้วยนะคะ รถสวยจริงทุกคนมีนาฬิกาอนาล็อกตรงนี้ให้ด้วยค่ะ book service ติดรถมาให้ภาษีพรบต่อให้นะคะใครนะคะที่ตามหารถนะคะดีๆสักคันนะคะคันนี้เป็นตัวท็อปเลยนะกุญแจ Smart Keyless นะคะมีให้2ดอกแบบนี้เลยนะคะ วันนี้ปรับราคาให้แล้ว นะคะ ส่วนลดนะคะสูงสุดถึง 90,000 บาทวันนี้ราคาพิเศษเพียง 399,000 บาทค่ะและคันนี้นะคะก็ผ่อนเพียง 6,900 เท่านั้นนะคะใครที่ตามหารถอยู่นะคะหรืออยากได้รถที่แบบดูหรูมีสไตล์สักคันแนะนำคันนี้เลยนะคะออกรถใช้เงินเพียง 999 บาทจบทุกอย่างบริการเซ็นไฟแนนซ์ถึงที่ส่งรถให้ฟรีทั่วประเทศด้วยจ้ะเพื่อนๆอยู่ที่จังหวัดอะไรกันบ้างคะติดต่อช่องทางด้านล่างคลิปได้เลยนะคะอย่าลืมบอกว่ามาจาก YouTube ด้วยนะคะกดไลค์กด Subscribe กดติดตามด้วยนะขอบคุณค่ะ